บางทีใกล้ๆงานประมาณกิโล
เนี่ยสิคือที่พงยือเดอรู้จงว่าในปอดนอย
แต่เดี๋ยวนี้ชาวบ้านเขามี
ยอดต่ออำเภอฝาง
อืม
แสงเชียงใหม่นะ เอ่ออย่าผู้สรู้จงว่าดับเลยยังไงดันจะ
หมอก
อ่างขางนะยอหรือให้ลูกลูหาอ่างขางนะ
บนไฟอยู่ ไฟแบบใจละคนเขาไม่รู้
เอ่อเดี๋ยวนะมาอย่าถ้าเชื่อว่า เลยเจีย ที่หนึ่งตัวเตา กลางเต็นท์ปืนนะยอหรือเจียนถ้าเห็นถ้าเจปืนนะถ้าเจ เจเดานะยอปืนเตามั่วไทยหะแล้วเจียมั่วจะเนาะเลยเอ่อว่าค่ายตั้งแต่นอมากู้ ปลอดภัยแล้วเจียจีนใช้ได้จีเทียม แต่ชีว่า
เนี่ยเขาจ้าง
อ่าจะเช่นมาจะเช่ว่าต่อใจจะไปแสงตัวมุชะ
มีเราแล้วก็
จะเกี่ยวว่าไปปอนเนี่ยนะจะเกี่ยวว่าไงไปจ้องตะกันรอเลยนะ มาในกุ้งเจต่อที่ ถอนเจกุ้งเจต่อแห่งที่ถอนไปกู้ไปอาแห่งนะ
อืม
จะป้าไปปอนเนี่ยนะอย่าป้าซากุระนะอย่าซากุระ อืม มากูตัว วัตถุอันเดาด้วยนะหนูกู้ ชกเชียร์ที่หนูกู้รองโหหนูกู้เช็คแข่งเจอกูรู้เช็คที่นะ <laughs> อ่ากูที่นั่นกูต้องชัวต้องชักจ้องแห่งถ้าชีว่าเจ้าเกียร์นอนเจต่อ จะใช้ว่าอยากเกียร์ออโต้นะยจะเดินมามันชิมปัญหาเตี้ย เอ่อถอนเงินไปดักรอนะ อ่าถอนเย็นเทียมมันชิชมว่าได้ชินดาวแห่งเตี้ยย อย่าในชุดเดียวตัวมุชารู้จ้องนะมาอย่าจู่ แล้วเตี้ยอย่าจู่ใช้ในรู้ใช้ก็รองเต็มเบรกอ่ะ เตะจ่อเบรกอ่ะอีกคนจะอยาก เอ่อคอก็รองเตี้ยเช็คก็รองจีดาวลินดาวอย่าจู่เช็คอยู่รู้เชียเตี้ยอยู่จังก็ได้เตอเตี้ยเนี่ยกูยว่าคอคอนะนะยกูยป้องเชียง่ายเอ่อ ง่ายง่ายนะอย่าอย่า อย่าให้เตียวว่า รองลินดามาอย่าจู่เจียงฟ้ามันจริง เอ่อกูจ้าแต่นั้นมากูจอบเล่ารู้รอชิปาจูเอวานือ จีชัวจูจะจูตุ่มแรงแหงนะ เทลีรอที่ลุงยกแข้งนี่นอนนะ เอ่อถ้าชีว่ากูซาเตียนเนี่ยยอเอ่อลูไทยเตียปลอดภัยแห่งเท่า ไปจอละเจอนอนนอนนะยอ
ว่าไม่เด็ก สุดยอด
อืม แต่นำมากูเกกุ้งเขาแห้งนะยอเลยเตียนเขา บอกเลยอยู่เราชิงเขาได้หรอนะ อ๋อชา ชันดาว่าอย่าชาคือหาดาหรือ จะที่หนึ่งเราจะจะให้หนึ่งว่าย่อจะเช่นเราเรากูตู้วัดเตเทีย ว่าเจอวัดเตจะสี กันสือ สีสตรอเบอรี่อ่ะนี่เนาะเนี่ย แล้วกูมั่วมั่วตั้งแต่ตุเกเทียอีกแค่มาไปยอมป้องนะ Mà giờ thì nhiệt sĩ cái tí phong yêu sẽ đầu này tàu bỏ thế này xã tua cha của tàu nèในตัวจอน่ะจะหมายเจ ในให้น้องเก๋แต่ตัวจออำเภอแม่ริมเจจัดทิ้งได้ แต่ดาตัว หมดที่จอเกณฑ์ซื้อที่ซอเขา ชาโลชาสีลิเจยิงเราตัวจอซื้อมา ตัวที่จอตอนนั้นอำเภอฝางเจ วันเดียวจะอำเภอฝางประมาณหนึ่งกิโลเจนี่ใจชาโลโดเปเจเยอะๆจอเกณฑ์นอนได้นะ họ giờ cháu ơi tôi phải chơi hai tua mà nè tua cho phảiอำเภอแม่จันเจนี่เจอจะเกไปตัว choอำเภอฝางมาเจ เราอำเภอฝางเปิดต่อหนึ่งกิโลเจนใจชาสี่ไปแล้วนะ 那么นี่มั่วเป็นสื่อตัวต่ออจากเกนะอย่างอีจากกูตัวต่ออำเภอแม่สวยเวียงปะเป้าตัวกูเตานะ นะมามาเป็นจากเกได้ชีจะต่อมากูเอ่อเก เขาเองที่เกเจต่อนะ。